สวัสดีนะครับ ชุดนี้เป็น ลูกชายเจ้าพยายมนะครับลูกนี้ชุดนี้ ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มีตัวผู้อยู่หนึ่ง ตัวนี้ออกเยียนะครับสองตัวนี้ออกเยียดำนะครับสาม แล้วสามสี่ตัวนี้เป็นตัวผู้หมดเลยนะครับ ออกเยียหมดเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวสีขาวตัวนี้ก็ ออกเป็น สาสานะครับ มีตัวแม่คือตัวนี้นะครับ ตัวดำข้างๆตัวแม่สาเนี่ยครับ มีตัวแม่อยู่สองตัวนะครับสามตัว นี่นะครับ ชุดนี้เป็นลูก เจ้าพยายมนะครับ เจ้าพยายมบวกคู่เกิดเจ้าเยียโกโก้กับเยียปีใหม่นะครับ ชุดคู่เกิดเยียโกโก้ก็จะมีแม่อยู่หลายตัวนะครับ พายมเป็นไก่สีดำนะครับ ก็เลยออกดำเยอะนะครับ ถ้าดำๆเนี่ยจะเป็น ลงเหล่าหน่อยนะครับ ตัวดำตัวใหญ่ตัวนี้ก็ออกเยียนะตัวนี้ไม่ได้ออกเยียนะครับ ตัวดำสองตัวนี้ออกเยียหมดเลยนะครับ ตัวดำสองตัวนี้ ส่วนตัวนี้ตัวแม่นะครับคอกนี้มีทั้งหมด2 4 6 8 9 9 ตัว10 ตัว 10 ตัวนะครับ ตัวผู้ที่ออกสีสามีอยู่สองตัวนะครับ แต่ตัวผู้ที่ออกสีดำมีอยู่ สี่ตัวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเยียดำตัวเยียตัวนี้ก็ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวผู้ออกเยอะนะครับ7 ตัวนะครับ ต้องชุดนี้เป็นชุดใหญ่กว่าชุด ลูกเกียโกโก้นะครับ ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ ต้องรอดูอีกหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ